หลุยส์ฟาลกัลระบุ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพ ได้เขียนบทละครไว้หมดแล้ว ว่าให้ลิโอเนลเมสซี่ และทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์โลก หลุยส์ฟาลกัลได้เป็นประเด็นร้อน เมื่อเขาอ้างว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก มีการจัดการเพื่อให้ลิโอเนลเมสซี่ และทีมชาติอาร์เจนตินาได้ประสบความสำเร็จ ซึ่งการอ้างอิงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาได้เห็นทีมชาติอาร์เจนตินาวางแผน เอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ในการแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่ง ในการชิงแชมป์ที่กาตาร์ การอ้างอิงของฟาลกัลแน่นอนเป็นการพูดคุยที่เดือดดาลและได้รับความสนใจจากสื่อและแฟนๆทั่วโลก เพราะมันเป็นความอ้างว่ามีเกณฑ์การแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันหรือปฏิเสธจากฟีฟ่าหรือคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง แต่ความคิดเห็นนี้แน่นอนได้สร้างความสับสนและคำถามในวงการฟุตบอลอย่างมาก เมสซี่ได้ส่งมอบความสุขและประสบความสำเร็จให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ เขาได้รับรางวัล ลูกบอลทองคำ หลังจากที่ช่วยให้ทีมเขาเอาชนะฝรั่งเศสในเวลาที่ตื่นเต้น และไปถึงการยิงลูกโทษ ด้วยความพยายามเหล่านี้ รวมถึงเรื่องราวที่เขาได้รับหลังจากการติดต่อกับทีมอินเตอร์ไมอามี่ ถือว่าเขาเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพสูงสุดที่จะได้รับรางวัลบัลลงดอร์ครั้งที่ แปด ในปี สองพันยี่สิบสาม